สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับเพื่อสวัสดีที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีครับอยากจะพาทุกท่านมาติดตาม แฮชแท็ก ขอบคุณรัฐบาลนะครับจริงๆแล้วขึ้นอันดับหนึ่งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้หล่นลงมา และตอนนี้แฮชแท็กที่กำลังเป็นอันดับหนึ่งก็คือแฮชแท็กของคุณ เซฟไซเจริญปุระครับเรามาดูแฮชแท็กขอบคุณรัฐบาลกันนะครับ ครับก็ กัมพูชาตามไทย เป็นสิบปีดูคุณภาพชีวิตประชาชนเขา ความจริงที่คนไทยเจอนะครับ นี่ที่กัมพูชานะครับที่กัมพูชา ที่กัมพูชานะครับ อันนี้ อ๋อมะรึงใต้เต็มปากผมเป็นคนคิดเองคนละครึ่งครับ ผมเป็นคนคิดเองคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่งบอกว่าไม่ได้ประยุทธ์คิดแต่ลอกมาจาก Eat Out to Help Out หรือ อี โอ เอช โอ ของรัฐบาลอังกฤษ อ๋อ Eat Out Help Out นะครับอันนี้ ก๊อปเก่งเขาบอกก๊อปเก่งอ่ะโอเคนะครับก็มาดูกัน ก็เป็นไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นคนสร้างแฮชแท็กนี้ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ แรงขึ้นมาครับคนไทยลืมง่ายทำได้สักข้อไหม นโยบายสร้างชาติเพิ่มเศรษฐกิจ พลังประชารัฐ นี่ฮะก็มีอะไรบ้างล่ะค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้าปริญญาตรีเงินเดือน สองหมื่น อาชีวะ หนึ่งหมื่นแปดพัน เด็กจบใหม่ยกเว้นเสนอภาษีห้าปี เสนอยกเว้นภาษีพ่อค้าออนไลน์ครับลดภาษีบุคคล สิบเปอร์เซ็นต์ บรรดาประชารัฐรับเดือนละ สามพัน ค่าคลอด หนึ่งหมื่น ค่าดูแลเด็กเดือนละ สองพัน รวม หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ก็อยากให้ทำได้นะครับ อันนี้อะไรพินาศพินาศรายเล็กพินาศ หนึ่งชั่วโมงที่แล้วครับครูนั่งในร่มส่วนนักเรียนนั่งกลางแดดนักเรียนบางคนเป็นลม อันนี้งานอะไร อันนี้แค่จงรักภักดีเรื่องเดียวรักคะแนน เราให้คะแนนลุง สิบทับสิบ ลองนึกดูว่าหากฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลตอนนี้ นี่ไม่เข้าใจ เป็นที่หนึ่งกับเขาสักที ประเทศที่ เป็นที่หนึ่งกับเขาสักทีครับประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงที่สุด สลิมมาดู ทั้งนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสรับบัตรคิวบริการวันละสามร้อยเท่านั้น ถ้าวัยเจ็ดสิบแปดปีเจ็ดสิบแปดปั่นรถจักรยานออกจากบ้านตีสี่ไปจองเงินรับ จองคิวรับเงินธกส รถชนดับ เออจริงๆน่าจะมีแบบไปส่งให้ถึงบ้านเลยเนาะ ลองปรับ service ใหม่นะครับ ปรับบริการใหม่ เอาจริงๆลงลุงตู่ เป็นนายกมาเจ็ดปีสีดีมากมายโครงการพัฒนาต่างๆให้คนไทย ในโซเชียลกับมองไม่เห็นมัวแต่ปั่นกระแสความเกลียดชังถึงเวลาแล้วที่ มินเนี่ยนต้องมาเติมกำลังใจให้ลุงด้วยการติดแท็กขอบคุณรัฐบาลอ๋อ อาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ จงดูประเทศที่พัฒนาเขาแล้วแล้วจะได้หายโง่ ไต้หวันอ่ะลองดูนะครับ คูปองสามเท่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่าใช้จ่ายรัฐบาลไต้หวันการใช้จ่ายรัฐบาลของรัฐบาลไต้หวันนะครับ โดยทุกคนทั่วประเทศสำหรับคนมีบัตรประชาชนแล้วตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงอายุ ไม่ต้องลงทะเบียนทุกคนจ่าย หนึ่งพัน เหรียญรับคูปอง มูลค่าสามเหรียญไปจ่ายสำหรับผู้มีรายได้น้อย หนึ่งพัน เหรียญรัฐบาลออกให้คูปองนี้ กำหนดหมดสามสิบเอ็ดธันวาคมใคร ที่ได้แล้วยังไม่ได้รีบ เหลือหกร้อยเหรียญรีบไปใช้ก่อนนะฮะ ของขวัญจากรัฐบาลของขวัญจากรัฐบาลนะครับ รถสายสีซองสายสีชมพูสายสีเหลืองสีเขียว ของขวัญครับของขวัญ เงินภาษีประชาชนหรือเปล่า แต่จริงๆเงินภาษีทั้งนั้นนะครับ รัฐทำงานแลกเงินเดือนไม่ต้องมีบุญคุณไม่จำเป็น ต้องไม่จำเป็นต้องไปรัฐทำงานแลกเงินเดือน ไม่ต้องมีบุญคุณไม่จำเป็นต้องไป เข้าใจไหมจิ้งหรีดศรีสุวรรณจันยา ยิ่งใช้มาตราหนึ่งสองยิ่งชี้เห็นว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายได้เมื่อจับจ้วงสถาบันก็ต้องก้าวขาไปรับใช้กรรมมาตราสองมีไว้กำราบพวกปากกล้าขาสั่นเท่านั้น ศรีสุวรรณจันยา นี่เป็นผลงานลุงที่มีรูปธรรมชัดเจนพุทธิพงศ์ นำลงพื้นที่ตรวจสายสื่อสารเคเบิลลงใต้ดิน และรีทวีตนะครับ สงสัยมาจาก ฝั่งสนับสนุนรัฐบาลแน่อันนี้ สหัสวัตรคำคง จ่ายภาษีแบบบังคับรับสวัสดิการแบบวัดดวง อันนี้พูดดีนะ อันนี้อะไร คุณยิ่งลักษณ์ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยยิ้มสวยเชียว ขอบคุณรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่เริ่มก่อสร้าง สถานีกลางบางซื่อในเดือนมีนาคม สองห้าหก และขยายรถไฟอีกหลายสายจนให้คนกรุงเทพมีใช้ทุกวันนี้ ถ้าไม่มีมารผจญคนไทยคงได้ คงได้ คงได้ เอ่อ อะไร คงได้ใช้รถไฟความเร็วสูง ในปี สองศูนย์ศูนย์ ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะพวกตูบ โอ้นี่มาตั้งแต่เมื่อคืนครับ อาจจะมาจากอันนี้ด้วยก็ได้หรือเปล่า หลายสายอนุมัติอนุมัติตั้งแต่ สองห้าสี่เก้า รัฐบาลทักษิณแล้ว โอเคครับ ค่ะ ห้องน้ำนะฮะ ห้าสิบสี่ล้าน ส่วนประชาชนรอแสก รอเศษเดนคนละครึ่ง อืม ถูกต้อง ตามนั้นครับ ต้องเข้าใจว่าการปรับปรุงห้องน้ำบนเครื่องบินไม่ได้ปรับปรุงง่ายเหมือนห้องน้ำบ้าน ซึ่งให้ สี่จุดสี่ ล้านนั้นไม่แพงเกินความจำเป็นจากราคาท้องตลาด ครับ <laughs> ครับ อันนี้ดีกว่าสั้นๆ ครับ นี่ เออ อันนี้บอก อันนี้ลองอ่านในห้องน้ำ เครื่องบินเวลาบินที่มีความสูงกว่าอากาศต่ำมันส่งผลให้แรงดันน้ำฉีดตูดสายอ่อนพวยพุ่งไม่เต็ม พอลดเพดาน บินแรงดันเปลี่ยนมาปล่อยให้ระดับ วี วี ไอ พี ล้างตูดไม่สะอาดหรือฉีดน้ำไม่ stable มันก็ต้องลงทุนคุ้มค่าเทคโนโลยีมาซะ ขำดี อันนี้อะไร โอ้โห วาสนานาน่วมนี่เองครับ นี่นายก ต้องทำงานแบบนี้บิ๊กตู่คุยเลย ผมนี่แหละคนคิดโครงการคนละครึ่งสุดฮิตให้ไอเดีย ให้แหละปฏิบัติการไม่คิดต่อยอดรายละเอียดยึดหลักรัฐบาลต้องจ่ายสมทบนี่นายกทำงานแบบนี้ ตัดมาที่โครงการคนละครึ่งครับ ไม่ใช่รัฐบาลประยุทธ์คิดแต่ ลอกมาจาก Eat Out to Help Out รัฐบาล อังกฤษนะฮะ นี่ครับ ขอบคุณรัฐบาล อันนี้อะไรทัวร์คนโสดของรัฐบาลที่ออกมาฮือฮากัน อันนี้ดูเหมือนว่าคอนเซปต์ไอเดียคล้ายกับไอเดียที่เราเคย เข้าใช้แข่ง ที โอ ที Startup Tech เรื่อง Travel Dating ตัดภาพมาตอนที่เราทำแบบเดียวกัน จนอดตั้งคำถามไม่ได้ จริงๆรายละเอียดตามภาพ อ่ะก็วันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเนี่ย เออ ทัวร์คนโสด เขาไม่ได้มาจ้างน้องหรือเปล่าเนี่ย จะทำยังไงเนี่ย เออ ก็ น่าเห็นใจนะ ถ้าโดนก๊อปไอเดีย ก็ลองไปคุยกับเขาดูนะครับ ของขวัญปีใหม่ที่คนไทยเราคอยส่วนส่วนมาก เราคอยมานานนะ คนภูมิใจของขวัญปีใหม่เพิ่มสิทธิ์บัตรทองบริการประชาชน สามสิบ บาท รักษาทุกที่คลินิกปฐมภูมิ สอง ผู้ป่วยในไม่ต้องใช้ใบส่งตัว สาม ย้ายสิทธิ์บริการในทันทีไม่ต้องรอ สิบห้า วัน สี่ มะเร็งรักษาทุกที่ไม่ต้องรอนานอ่ะ thank you ครับ รีบตาม มา สองตัวท้ายยังดีครับ แฮชแท็ก ขอบคุณรัฐบาล ของขวัญปีใหม่รัฐบาลครับ นี่ รวมคดี หนึ่งหนึ่งสอง แล้ว สามสิบ ราย อ่า มาดูแบบล่าสุดดีกว่าครับ ล่าสุด ล่าสุด สิบสาม วิเพนกวินแต่งชุดไทยกำลังใจคนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แม่ยกทรายงงโดนคดี อันนี้ปี สองศูนย์หนึ่งแปด คนไทย จนหมดประเทศ คนจนหมดประเทศ ตอนนี้ สองศูนย์สองศูนย์ หมดประเทศแล้วจริงๆ เก่งมาก ป้ายหาเสียงสมัยหน้าทำตามนโยบายที่หาเสียงไม่ได้หน้าพิมพ์ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ <laughs> ขำดีฮะ ขอบคุณรัฐบาล อันนี้อะไร อันนี้ต้องแซะแม่ธนาธรแน่เลยรายได้ เยาวชนปลดแอกรายได้โลกทุนนิยมจะมีชนชั้นสูง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีทรัพย์สินมหาศาล และชนชั้นล่าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องทำงานดิ้นรนเจ้าสัวได้กำไรมหาศาลแก่ค่าแรง พนักงานต่ำเตี้ย ไม่มีสิทธิ์เสียงในบริษัท แรงงานอ่านแล้วอินมาก <laughs> แม่คุณธนาธร เขาก็แซะกันไปฮะ ขอบคุณโครงการดีๆอ่ะกลับมาดูแบบ <coughs> โทษฮะกลับมาดูแบบ ติดอันดับหน่อย แบบของใหม่ฮะ กราบขอบคุณรัฐบาลจริงๆปีนี้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ขอบคุณรัฐบาลขอบคุณคนไทยที่ช่วยกันทำให้ปีใหม่เป็นปีที่มีความสุขจัดงานรื่นเริงพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวไม่เหมือนต่างประเทศยุโรปอเมริกาโควิด ระบาดหนักถึงขั้นล็อกดาวน์หรือประกาศเคอร์ฟิวห้ามออกจากที่อยู่อาศัย ผลงานสุดยอดตั้งหน้าตั้งตาไปดวงจันทร์ รถเมล์แดงราชประสงค์ทะลุมิติ เหมาตู้คอนเทนเนอร์ใจโอชอบอาวุธ แล้วก็ตาน้ำท่วม ผมผิดอะไรอันนี้นะครับ เวียดนามพม่า ชีวิตแลกบัตรคิว ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ตอบรับคนละครึ่งอย่างล้นหลามส่วนที่เป็นจุดบกพร่องเราจะนำมาปรุงแก้ไข ขอบคุณพระองค์ที่ทำให้คนไทยอยู่ดีกินดีอันนี้อันนี้มันคุณ คุณกรณ์นี่ ไอ โอ นึกจะดีใจขอบคุณรัฐบาลขึ้นแต่แต่รู้ไหมแห่งนั้นมีแต่คนด่ารถวีโว่ถูกตำรวจนำกำลังตรวจล้อมบริเวณสะพานสาทรใกล้แยกสุรศักดิ์สองชั่วโมงที่แล้ว นโยบายรถคันแรก ขอบคุณรัฐบาลนะฮะ ขอบคุณรัฐบาลทักษิณยิ่งลักษณ์ ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้ไทยเกือบเป็น เสือตัวที่ห้าของเอเชียและขาดไม่ได้ ขอบคุณ รัฐบาลประยุทธ์ที่ทำให้อดอยากปากแห้งอ้าว โหนี่ยังมาเรื่อยๆนะครับ ผมเป็นคนคิดคนละครึ่ง ขอบคุณรัฐบาลประยุทธ์นะฮะ โอเคครับแฟนรายการครับก็ได้เห็นแฮชแท็ก เอาขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วครับโอ้อ่ะตกลงไปอีกละ ตกลงไปอีกละ อ่ะล่าสุดสักนิดหนึ่ง ขอบคุณรัฐบาลมุ้งมิ้ง ได้จิ้นสายสีทองหรือยังนี่ฮะ สายสีทองขอบคุณรัฐบาล ขอบคุณรัฐบาลอันนี้ ได้เนี่ยภาพมุมนี้ติดหนึ่งในร้อยภาพดีสุดของ เอ พี ขอบคุณรัฐบาล นะที่ไม่สลายม็อบวันนั้น ขอบคุณรัฐบาลที่เลือกจิตแพทย์มาอธิบายโควิด ที่เป็นปัญหาไปทั่วโลกด้วยการพูดภาษา พูดภาษากาย ที่ผู้รับสารสามารถเข้าใจได้ง่ายอยากให้ความร่วมมืออีกทั้งลดความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นใหม่ไม่ประมาท อ่ะแฮชแท็กนี่ก็แรงขึ้นเลย แรงมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแฟนรายการจริงๆแรงมาตั้งแต่เมื่อวานละ วันนี้สมศักดิ์เจียม สมศักดิ์เจียมสองชั่วโมงที่แล้วว่าไงอ่ะทอจ้างปรับปรุงห้องเครื่องบินพระที่นั่งเจ็ดร้อยห้าสิบล้าน สี่สิบที่นั่งเดี๋ยวดูนะครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ทักษิณก็ซื้อเหมือนกันเหรอ โอเคครับแฟนรายการครับขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ สวัสดีครับ